สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้าแดงสวัสดีค่ะ
ครับ
น้าเตือนสวัสดีค่ะ
ยังลุงแม่
โอเคค่ะ อันนี้เราก็มาดูคลิปสั้นนะคะ ก็เป็นน้ำพริก แจ่วหยังก็แจ่วปลาเข็ง
แจ่วปลาเข็งไข่ตัวละ 4 นิ้วค่ะ
ป๊าด ตัวละ 4 นิ้ว เออ
3 ตัวโล
ดำปื้อ
3 ตัวโล ปื้อแล้ว ป๊าด
เป็นอัน
มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน แจ่วปลาเข็งไข่พัว กับลวกดอกแคนา ลวกดอกแคนา นี่ค่ะ แซ่บแซ่บเบิดเท่านั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย อาหารพื้นบ้านเฮาอะค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ กินอยู่แบบพอเพียง พอเพียงแต่ว่า แต่พอเพียงแต่ว่ามีธาตุอาหาร มีสารอาหารครบห้าหมู่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป๊าด เบิ่งน้าแดงพุ้นน่ะ ปื๊ด แซ่บบ่ค่ะ อุ้ย เบิดเท่านั้นเลย น้าแดงก็เป็นกุ๊กด้วยค่ะ เป็นพ่อครัว